อืม
จะได้ขยับ
ไปไหน
อย่าเป็น
โอ้ย
มันอยากกิน อะติดติดติด ชอบ
ขยับเอา อย่าอย่า
มันชอบ
จ้า
ทำแดะ
ร้อน ของกู กูสั่งเซตอันนี้มาสอแปด มันเป็นสเต็กหมู
แล้วอันนู้นน่ะน่ากินกว่า
อันไหน ก็สเต็กหมูเหมือนกัน กับไก่ เอาไก่มากินด้วยกัน
อืม
เพราะราคามันต่างกัน20 บาทเองกูเลยเอาอันนี้ดีกว่า
อืม
เอ๊ะ เธอลงมาไม่ได้หรอกเธอดื้อ
ไป ไป
ตายตาย
เธอมาไม่ได้หรอกเธอดื้อมาก เธอดื้อมาก เออจ้าเหรอเออจ้าโอเคโอเค
ว่า
จ้าก็ไม่ให้ลงมาอยู่
ยิ้มหวานก่อน
หนูจ้าก็ไม่ให้ลงมาอยู่ดี
ยิ้มหวาน ยิ้มหวานก่อนแล้วเดี๋ยวให้มา ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
โอ้ย
ยิ้มหวาน
ซอเขาถาม
ยิ้มหวาน
เอาซื้ออะไรมากินกัน